ตอนนี้เรากำลังถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับ
ค่ะ
พูดได้ด้วยเสียงเข้าครับบรรยากาศข้างหน้าครับสวยมากด้าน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 ข้างหลัง
ใช่
มันจะเป็น
ค่ะ
ทุ่งนา ให้บรรยายหน่อยครับแนะนำชื่อหน่อยนิด
ชื่อตุ๊กค่ะ
ครับผมมาจากไหนมี
มาจากนครปฐมค่ะ
โอเคทำงานบ้างไหมครับ
ขายของค่ะ
ขายของ
ขายขนมไปกินได้นะคะ
แถวไหนครับแถวไหน
อะไรนะคะ
แถวไหนตลาด
ตลาดท่านาค่ะ
โอเคครับผมอันนี้บรรยายบรรยายบรรยากาศที่เราผ่านนิด
ดีมากค่ะทุ่งอะไรอะคะข้าวไม่ใช่แน่
ข้าวแต่นี่น่าจะเป็นหญ้าขึ้นมันระหว่างข้าว่
ใช ทุ่งกว้างมากค่ะอากาศ
วันนี้มีเพื่อนกี่คนครับ
ที่มาวันนี้เหรอคะ สิบ เท่าไหร่อ่ะยี่สิบคนได้ค่ะ
สิบคน สนิทกับใครบ้างครับตอนนี้
ก็เรื่อยๆนะคะเริ่มสนิทเรื่อยๆ
เรื่อยๆนะครับ โอเคมี buddy ไหมครับ
ไม่มี <laughs> แบตตี้นี่เขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆหรือเปล่าคะ
ครับ buddy ก็คือหาเพื่อนคุย
อ่า
ระหว่างทางจะได้คุยกัน
เฮ้ยแต่เวลาคุยแล้วเหมือนเหนื่อยอ่ะ
เหมือนเหนื่อยใช่ไหมโอเค่
ใช
เราก็หาเรื่องคุยง่ายๆกัน
อ๋อ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เหนื่อยไหมครับ เรื่อยๆครับ เรื่อยๆนะครับ ดีครับวิวดีสวยนะครับ